อะไรค่ะ
สวัสดีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ
นี่พอดีแบบ อ่ะ
เป็นไงคะนานิวันนี้กับกิจกรรมที่แฟนๆรุมเรามากมายขนาด
ก็ดีใจครับดีใจที่วันนี้ตัวเองได้ทำงานนะครับ แล้วก็ได้มีแฟนๆมาหาด้วย แล้วก็ได้มาร่วมกับกิจกรรมเลครบรอบ 30 ปีครับ รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ
หมาเรานี่โตมาก็คือเราเห็นเลมาตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะ
โอ้ ใช่ครับเราเห็นมาทุกห้างสรรพสินค้า
อืม
ทุกซูเปอร์มาร์เก็ตเลย เราก็จะแบบเดินผ่านเฉยๆก็ไม่ได้ ก็ต้องหยิบกลับไปบ้านด้วยใช่ครับ
มันเห็นไม่ได้เนาะ
แล้วก็อยากลองชิม ยิ่งเลเขามีรสชาติเยอะ ยิ่งเขาแบบทำเอาความเป็นไทยรสชาติอาหารไทยเข้ามา mix เยอะไงครับ เราก็อยากรู้อยากลองไงครับว่ากินแล้วจะเป็นยังไงครับ
วันนี้จะหยิบอะไรกลับบ้านดีนะ
ถ้าเป็นไปได้อยากหยิบถุงใหญ่กลับบ้านครับ
อืม
เอาไปฝากใครเอาไปฝากใคร
เอาไปฝากใคร
ไอ้นะครับ
หรือเปล่า
กินคนเดียวครับ
เออแบ่งหน่อยแบ่ง
ไม่แบ่งใครเออแบ่
<laughs> ไอ้นะครับ
งซะหน่อยสิแบ่งซะหน่อย
หน่อยแบ่งหน่อย
แบ่งใครอะครับ
ใครล่ะอยู่นู่น
อ๋อ อันนั้นเขาก็ อ่ะแบ่งกันกินก็ได้
เอาไปแบ่งกันตอนซ้อม
แบ่งกันตอนซ้อมครับ แบ่งกันตอนซ้อม
อ่ะพูดถึงเรื่องซ้อมตอนนี้เป็นไงบ้างคะถึงไหนแล้ว
ถึงไหนแล้วแฟนคอนของเรา
จริงๆอันนี้เพิ่งกลับมาจากมิลานครับ ก็เพิ่งได้เริ่มต้น แล้วก็จะเป็น part ที่อันนี้เริ่มหนักละที่จะเริ่มแบบ ถ้าพูดตรงตอนนี้ก็เรียกว่า สัก 10%ของอันนี้ แต่ว่าแบบ 10%แบบเต็มกำลังแบบว่าจะก้าวกระโดดก้าวกระโดดก้าวกระโดดแบบไปให้มันเต็มร้อยให้ไวที่สุดแล้วก็ให้ดีที่สุด
ตอนนี้มีความมั่นใจในด้านไหนเพิ่มขึ้นมาแล้วตอนนี้
ความมั่นใจในด้าน การ โอ้ยไม่บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
ร้องเต้นเล่นหรืออะไรอ่ะ
ร้องเต้นหรือเปล่า
เอาเล่นไปก่อนแล้วกันครับ
เล่นอะไรดีเล่นอะไรอุ้ยแสดงว่าต้องมีเล่นอะไรบนแบบ stage หรือเปล่า
เออหรือไม่มีนะ
เอ้า
อาจจะเป็น
เอา
อาจจะเป็นการ ภาพรวมแล้วกันมั่นใจเรื่องภาพรวมว่าที่ไหนนี้คิดจะต้องแบบออกมาดีนะอะไรเงี้ยก็จะเต็มที่ครับเต็มที่ออกมาดี
โชว์คู่หรือโชว์เดี่ยวที่จะแบบว่าเป็นไฮไลท์
บอกไม่ได้จริงๆบอกไม่ได้ครับเป็นความลับ
ความลับเนาะรอให้แฟนๆไปเจอกันวันนู้น
ไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนนะผมโดนหลังห้องนะผม
ถ้าถามไปเรื่อยๆจะหลุดไหมคิดว่าจะหลุดไหม
ตายเลย อะไรนะครับ
ถ้าถามไปเรื่อยๆคิดว่าจะหลุดไหม
ถามเรื่อยๆจะหลุดไหม
น่าจะหลุดครับ ผมยิ่งชอบโดนอยู่บอกว่า เนี่ยเขาผมยิ่งมาคนเดียวเขายิ่งเป็นห่วง
เป็นห่วงว่า
อุ้ย ใครเป็นห่วง
เป็นห่วง อะไรนะครับ
ใครเป็นห่วง
ใครเป็นห่วง
โอ้ทุกคนครับตั้งเขาแบบไม่ค่อยอยากให้ผมพูดเยอะเพราะว่าชอบพูดออกไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ แต่เราอย่าไปยอมเราต้องให้เขารู้ว่าเราพูดได้
เคยไม่ยอมครับ แต่ก็โดนครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอดูละกันถามถึงที่ไปลานมา
ได้ครับ
มิลาน
ใช่ไหมคะเป็นไงบ้าง
เป็นไง
อะไรนะครับ
ที่ไป
มิลานครับ
มิลานมา
อ๋อใช่ก็อย่างแรกต้องขอบคุณแฟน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 คลับนะครับ ที่แบบให้การ support อันนี้ที่ดีมากนะครับ ให้การสนับสนุนแบบว่าทุกเรื่องเลยแบบเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ทุกๆคนที่ติดตามแบบดีใจมากครับ ดีใจมากทุกคนให้การตอบรับที่แบบเวอร์เวอร์มากในแบบ ถือว่า ที่สุดในชีวิตแล้วอะแบบว่านันนี้ไม่เคยได้รับอะไรขนาดนี้แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วกันที่ทำให้เรามั่นใจในการไปงานแบบ fashion week ครั้งนี้แล้วเรารู้สึกแบบเราก็ไม่อยากทำให้ทุกคนที่เขาเต็มที่กับเราแล้วเขาเสียแรงฟรีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออมาเราวันนี้เราจะหล่อให้สุดวะอะไรเงี้ยเออ
รอสุดไหมรอสุดแค่ไหนยังไง
น่าจะสุดแล้วอันนั้นน่าจะเป็นร่างทองแล้วก็หมดละ แล้ว
เอายังไม่หมดเรายังมีเรื่อยๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้แล้วเดี๋ยวไปเป็นร่างอีกร่างหนึ่งในวัน fan con
พร้อมไปทุกที่ใช่ไหมพร้อมไป
พร้อมทุกที่ครับแต่ผมพยายามหล่อทุกที่นะไม่ต้องห่วงครับ
เออจะเป็นพี่ฮิรันให้ได้
เป็นพี่ฮิรันทุกวันครับ
เออ
คือมันต่างจากทุกครั้งที่นานี้ไปมากขนาดไหนอะ
เออเพราะเราก็ไปมาหลายครั้งแล้ว
ครั้งเนี้ย
ครั้งนี้เหรอครับ
อืม
จริงๆอย่างนี้ว่าความต่างก็จะเป็นเรื่องชุดละกันเรื่องชุดแล้วก็ กับเรื่องทีมที่เราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเรื่องเสื้อผ้าที่แบบอาจจะเป็นชุดของนี้เป็นชุดในธีม summer อะไรครับแล้วก็จะเราไปในช่วงแบบฤดูหนาวอะไรเงี้ยมันก็หนาวมากอะไรครับก็อันนี้ก็สั่นแงกๆเลยใช่ครับ
ได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆในการไปทริปนี้บ้าง
ประสบการณ์ก็คือ เรา มันก็เหมือนเราได้ดูแฟชั่นใหม่ครับเราได้ดู ได้เขาเรียกอะไรเราได้แบบศึกษาในคอลเลกชันใหม่ของเขาเราได้ inspiration บางอย่างมาเราได้เห็นคือในนี้ว่าอย่างแต่ละแบรนด์ครับมันจะมีความเป็น signature ของแต่ละแบรนด์ที่แตกต่างกันแล้วก็รอบนี้ไป fashion week ชอบที่สุดตั้งแต่เคยไปมาเพราะรู้สึกว่าชอบคอลเลกชันนี้ที่สุดแล้วเราก็รู้สึกว่า เราสามารถนำการแต่งตัวแบบเนี้ยมาดีไซน์กับเราได้หรืออะไรต่างๆได้ใช่ครับ
และการแบบว่าไปที่นู่นกับการต้อนรับของแฟนคลับเป็นยังไงบ้างแฟน
อุ้ย สุดยอดเลยครับแฟนคลับที่อิตาลีนะครับแต่ทุกประเทศไม่ต้องน้อยใจนะครับเผื่อในนี้ได้ไปแต่ว่าแฟนคลับอิตาลีที่ให้การต้อนรับที่อบอุ่นมากน่ารักมากแล้วทุกคนก็เหมือนมา support เราแบบตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าเขาก็พยายามแบบส่งเสียงเชียร์แบบสุดๆบางคนทำป้ายแบบ
ๆอ่า
สีชมพูมาอะไรเงี้ยก็เราแบบเออน่ารักน่ารัก
เมื่อกี้
วันครั้งแรกที่เห็นภาพนั้นเรารู้สึกยังไงคะมันแบบบอก
รู้สึกตื้นตันรู้สึกตื้นตันแล้วเราก็ภูมิใจแล้วเราก็จากเราไม่มั่นใจนิดนึงอ่ะเราก็แบบเชิดอกเลยอ่ะเราก็
อ่า
ทำให้เรามั่นใจ
ยืน
ไหนยังไงซิยังไง
มากขึ้นเนาะ
พุทเลยครับแบบปุ๊บเออมาแล้วแฟนคลับมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ไม่ให้เขาเสียใจ
อ่ะ รอแล้วรอแล้วด้วย
หล่อแล้วด้วย
เมื่อกี้แบบแอบมีพูดว่าอะไรนะประเทศอื่นไม่ต้องน้อยใจ
ครับ
แสดงว่ามีอะไรหรือเปล่
แล้วถ้ามีโอกาสจะได้
อะ
า
ไปหา
ไรเงี้ยพูดเยอะ
เอาละเอาละ
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเอาละ
ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับไม่รู้เผื่อได้ไปพูดไปก่อนใช่
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
อะไรครับ
เมื่อไหร่นะ
เนี่ยถามเยอะ
เอาละ
แต่ใจอยากไปหาแฟนๆทุกประเทศใช่ไหม
จริงๆอ่ะอยากไปหาแฟนๆทุกประเทศอยากไปทั่วโลกอยู่แล้วถ้ามีแฟนๆทั่วโลกนะครับถ้ามีที่ไหนก็ไปที่นั่นละกันแต่ว่าก็อยากให้ได้มีทุกที่ละกันครับอยากไปทุกที่แล้วได้เจอแฟน
อืม
เริ่มจากที่ไหนก่อนดีคะ
ไปในรูปแบบไหน
ๆอะไรนะครับ
ไปในรูปแบบไหน
ไปในรูปแบบไหนดี
รูปแบบที่นานิครับ
เออ
ไม่บอกแล้ว
แฟนมีตคอนเสิร์ตแฟนคอนโอ้หลายอย่างเนาะ
แฟชั่นโชว์
โอ้ยเราไม่รู้อนาคตจะอะไรเกิดก็เกิดได้ครับ
อนาคตอันใกล้ดีกว่าอนาคตอัน ใกล้
อันใกล้อันไกลก็ไม่รู้
อันใกล้ก็เนี่ยคอนเสิร์ต
อ่ะอันใกล้นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันที่สกายนานิ Phenomenal Fan Con กันนะครับ
เมื่อกี้ไปทริปนี้แล้วเหมือนได้ของฝากกลับมาด้วย
อ๋อใช่ใช่ครับก็
ยังไงคะเหมือนจะผิดทีมไหมหรือถูกแล้ว
เออ ก็เห็นเป็นสีฟ้าแล้ว
อ่า
<laughs> เราก็เห็นว่าเป็นทีม
เออ
ที่โด่งดังในอินเตอร์มิลานอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอ่ะเป็นสีฟ้าน่าจะเหมาะกับเพื่อนเราที่สุดอะไรเงี้ยเราก็แบบ
เออ
แล้วแต่ผมก็คิดว่าจะใส่ได้ไหมนะเสื้อมันดูตัวเล็กเกินอะไรเงี้ยแต่ก็ใส่ได้อยู่ก็เอามาให้แล้วแบบเขาก็ดีใจเขาก็แบบขอบคุณเขาก็รู้จักอยู่อะไรเงี้ยใช่ถึงแม้ว่าจะแบบอาจจะไม่ได้แบบเป็น
อืม อ่า
ไม่ตรงใจ
ทีมที่ถูกต้องขนาด
อ่
เท่าไหร่
นั้น
แต่
า
แต่ก็
ว่า
แต่เขาก็ใส่แบบยังไม่ซักเลยมั้งนั่นน่ะ
ขอบคุณ ก็ผมเพิ่งให้เมื่อวาน
เออ
เช้าอีกวันเอามาใส่ถ่าย
โอ้ไม่ค่อยเห่อะเลยเนาะไม่
เขาเห่อเขาเห่อเหรอเขาเห่อ
ไม่รู้
ค่อยเห่อะเนาะ
ว่าเขาเห่อหรือว่าเขาอะไรครับ
หรือว่าเขาอวด
ไม
อวดเออพี่ว่า
ม่รู้ผมไม่รู้ว่าเขาอวดไหมแต่ก็ขอบคุณที่ใส่ครับถือว่าไม่เสียดายที่ซื้อมาละใช่
เอออ่ะอีกอันหนึ่งเออ
react ตอนที่เขาได้เป็นไงบ้าง
ใช่นะครับ
reaction เขาตอนที่เขา
react
เรียกเขาได้เขาแบบ เนี่ยแบบ เฮ้อ
เออ
<laughs> เงอแล้วก็เลยผมว่ารู้จักไหมเนี่ยเขา
งงอะไรอย่างเงี้ย เออ
เอ้ยรู้จักรู้จักอันนี้ทีมนี้นี่อะไรเงี้ยเขาบอกชอบไหมเนี่ยชอบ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 อะไรเงี้ยขอบคุณขอบคุณมากอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบอีกทีมนะ
เออ
<laughs> อะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อเออรู้โอเคโอเค
แล้วทำไมต้องเป็นเสื้อบอลอะไร
ก็รู้สึกว่าคือตอนแรกผมจะซื้อตุ๊กตาหมีมาให้แต่ผมรู้สึกว่าอย่างแบบเพื่อนผมเขาคงไม่ได้ใช้หรอกแบบเอาไปเขาอาจจะแบบ
อ่า
ไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นผมรู้สึกว่าอย่างแบบตัวสกายน่าจะแบบควรใส่เสื้อนักกีฬามากกว่าที่แบบเผื่อไปออกกำลังหรือเผื่อวันหนึ่งเขาไปเตะบอลอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะเหมาะได้ใช้ที่สุด
อ่าก็เลยได้ใช้ทันทีเลย
อีกอันหนึ่ง
ครับ
อีกอันหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งด้ายแดง
ขออีกเรื่องนึง ได้เลยมันยังไงคะคุณเกิด
มันเกิดอะไรขึ้นคุณอานิใน
แฟนๆว้าวุ่นนะ
อะไรขึ้น
เออมันว้าวุ่นมากเลยนะ
ตัวลูกคนไม่อยู่อ่ะ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องคือผมก็ตื่นมาผมก็งงอยู่ผมตื่นมาผมก็คือตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาของมิลานคนละ time zone กับไทยนะครับพอมาถึงปุ๊บผมก็งงคือพี่ส้มอ่ะโทรมาก่อนแบบเอ้ยพี่ส้มไม่ได้โทรผมอ่ะดูรูปผมเปิด IG แล้วผมก็แบบเห็นรูปสกายพอดีแล้วผมก็แบบเอ้า มันไปไหนวะ ผมก็เลยทักไปถามว่าแบบเอ้ยด้ายแดงแบบถอดแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็บอกว่ายัง
อืม
แล้วพี่ส้มก็โทรมาว่าเอ้านันนี่สกายถอดด้ายแดงแล้วเหรอ
เออ
ผมก็ว่าไม่ใช่ ยังพี่จะบอกว่าเอ้าไอ้สกายทำไมไปทำอย่างนั้นน่ะผมว่าน่าจะเป็นรูปเก่าของพี่อะไรเงี้ยแล้วผมก็ไปใช้ชีวิตของผมสักพักแล้วผมก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่โตขนาดนี้ทุกคนโทรมาทุกคนโทรมาผมว่าด้ายแดงผมยังอยู่ครับหรือว่าอะไรใช่พี่ไปคุยกับสกายอะไรเงี้ยใช่ครับ แต่ ใช่ใช่
อ่ะแล้วถ้าตอนนั้นถ้ารู้ว่าเขาถอดแล้วอ่ะมันจะเสียใจไหมมันจะยังไงไหม
ยังไงอะ
คือ ก็อาจจะนิดนึงอาจจะแบบโอ้น่าน้อยใจนะอะไรอ่ะแต่ว่าคือเราคุยกันไว้แล้วว่าแบบ
ครับ
ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วกันอะไรเงี้ยคือก็ไม่ได้โกรธคือถ้ามันจะมาอะไรคือไม่อยากไปบังคับอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคือถ้ามันมีแล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งอะไรที่มันสบายใจต่อเรา
อ่า
ทุกวันนี้อาบน้ำท่าไหนอ่ะคือแบบเดี๋ยวมันเปื่อยมันต้องยังไงแบบ
อันนั้นเท่าไหร่ เออแบบต้องยกได้ไหม
อ๋อ
อยากรู้
ผมก็จะค่อยๆผมก็จะแต่ว่าน้องจะไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าก็ยังนับถือครับยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ
แต่ดูใหม่แต่ดูยังใหม่อยู่นะเหมือนไม่ผ่านน้ำอ่ะ
ก็ เราคอยหมั่นดูแลตลอด
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับนานิไปแล้วปะ
อาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวบางสิ่งบางอย่างอะไรเงี้ยครับที่เราได้ไปแบบ กราบไหว้มาอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่เราสบายใจก็คิดว่าถ้าวันหนึ่งมันขาดอะไรก็อาจจะแบบถือว่าเป็นแบบได้หมดไปละแต่ว่าเราก็ยังมีโอกาสได้กลับไปไหว้ใหม่แล้วก็สามารถนำกลับมาใหม่ได้อะไรเงี้ยคิดว่าใช่
แล้วเป็นเหมือนสัญญาใจกันด้วยหรือเปล่า
ผมไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นสัญญาใจไหมไม่สามารถตอบได้แต่ว่ามันก็เป็นอีกบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเริ่มมาด้วยกันเราแบบเราได้ไปจุดเริ่มต้นจุดนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันสบายใจต่อกันอะไรเงี้ยครับ
ฝากผลงานเลยประเดี๋ยวต้องไปกิจกรรมแล้วลูก
อ๋อได้ครับขอโทษครับ ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับในปีนี้เนี่ยนี้ก็อย่างแรกก็มีสกายนานิ Phenomenal Fan Con นะครับถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับสามารถดูผ่าน ซื้อบัตรผ่าน live streaming ได้นะครับแล้วก็ยังมีผลงานโปรเจกต์ซีรีส์นะครับมีทั้งของสกายแล้วก็นานินะครับสองในโปรเจกต์มูเตเลิฟนะครับก็มีของนานิสกายแล้วก็เรื่องอูนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีผลงานต่างๆแบบอีเวนต์ต่างๆหรืองานต่างๆหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรต่างๆถ้ามันเกิดขึ้นก็ยังไงฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับอ่าแต่โลก
insert
นะครับ
ยกมือยัง
ไม่
ได้
ครับ
แต่นะเดี๋ยวตรงกลาง
ตายแล้วเนี่ยโชว์กันหมดเลย
โอ้ไม่หยุดเลยดี
เรื่องมันใหญ่โตไงลูกเรื่องมันใหญ่โต
อันนี้ครับมองกล้องด้วยจ้ะ ไม่เห็น ได้อย่างอ่ะมือถือไหมคะ
อย่างนี้นึงอ่ะ
นี่
อันนี้ครับ
บายบายเงี้ยสิบายบายเออ